It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't about the uh, cha-ching, cha-ching. Ain't about the yeah, bubbling, bubbling. Wanna make the world dance. Forget about the price tag.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการครบเครื่องเรื่องการเงินค่ะดิฉันนางสาวรัพิสุทธิ์จันโทสดค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยเรื่องการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศกันค่ะ ในชีวิตประจำวันของเรานะคะก็จะใช้เงินในการแลกเปลี่ยนซึ่งเมื่อเราเดินทางไปต่างประเทศนะคะค่าเงินของแต่ละประเทศก็ไม่เท่ากันค่ะจึงทำให้มีการกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนเงินระหว่างประเทศนะคะอัตราแลกเปลี่ยนคืออะไรมีความสำคัญอย่างไรมาพบกับผู้เชี่ยวชาญได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะแล้วก็พบกับผู้เชี่ยวชาญทั้งสองคนเลยนะคะค่ะท่านแรกนะคะนางสาววัสมนพลทองค่ะ ท่านที่สองนะคะนางสาววิลาวันศรีปานค่ะ ค่ะอัตราแลกเปลี่ยนคืออะไรคะ
ค่ะอัตราแลกเปลี่ยนคือราคาเงินตราสกุลหนึ่งเมื่อเทียบกับเงินตราอีกสกุลหนึ่ง เช่น หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐเท่ากับ สามสิบเอ็ด บาท หรือ หนึ่ง ยูโรเท่ากับ สิบสอง บาท ก็คือเราต้องใช้เงิน สามสิบเอ็ด บาทเพื่อแลก หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ หรือ สิบสอง บาทเพื่อแลกเป็น หนึ่ง ยูโร อัตราแลกเปลี่ยนไม่ได้คงที่อยู่เสมอ และมีการแลกเปลี่ยนขึ้นลงอยู่เสมอ และปัจจัยที่มีผลกระทบก็คือ ภาวะเศรษฐกิจของประเทศโลก ภาวะตลาดการเงิน การเมืองหรือข่าวลือต่างๆสำหรับปัจจัยดังกล่าว อาจส่งผลกระทบต่อกำไรขาดทุน ซึ่งการขาดทุนจากอัตราการแลกเปลี่ยนอาจทำให้กิจการปิดตัวลง ค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ เราจะควบคุมปัจจัยที่ได้มากระทบไม่ได้ แต่เราสามารถควบคุมกิจการความเสี่ยงของอัตราแลกเปลี่ยนเงินได้ค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะและความเสี่ยงจากการแลกเปลี่ยนที่ว่านี้คืออะไรเหรอคะ
อ๋อค่ะก็คือความไม่แน่นอนจากอัตราแลกเปลี่ยนที่ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ เอ่อเนื่องจากการขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนจะส่งผลให้ธุรกิจ ประสบปัญหาทางด้านการเงินในอนาคตค่ะความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนจะทำให้ธุรกิจไม่สามารถเอ่อบริหารจัดการได้ค่ะเราจึงต้องมีเอ่อวิธีการป้องกันค่ะ
ค่ะแล้วก็ได้ความรู้พอสมควรแล้วใช่ไหมคะค่ะช่วงหน้านะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการป้องกันความเสี่ยงค่ะเชิญพักโฆษณาสักครู่ค่ะ
คุณครูสมยศ ข้าราชการเกษียณ ผมยังจำชั่วโมงแรกที่ครูสอนได้ ครูบอกว่า ชีวิตของเราทุกคน ก็เปรียบเสมือนไม้ท่อนหนึ่ง อยู่ที่ว่าจะสร้างให้เป็นอะไร ตกต่ำหรือสูงขึ้น ตอนนั้นพวกเราไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่ครูพูด ครูยังเคยพูดติดตลกว่า การเป็นครูอาชีวะ ต้องใช้ชีวิตอยู่ถึงสามที่ โรงเรียน โรงพัก แล้วก็โรงพยาบาล ทุกครั้งที่ได้ยินคำสอนของครู ทำให้เรารู้ว่า ครู ยังเฝ้าดูเราบินให้สูงขึ้น อย่างมีความสุข
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่ม
พระคุณของครูไม่มีวันเกษียณ
ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
ค่ะในช่วงนี้นะคะก็จะพูดคุยต่อนะคะเรื่องการป้องกันความเสี่ยงจากอัตราการแลกเปลี่ยนค่ะ
ค่ะการป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนก็คือในการประกอบธุรกิจเราจะต้องเกี่ยวข้องกับต่างประเทศใช่ไหมคะ เช่นบริษัทส่งออกหรือนำเข้าเมื่อฐานะผู้ซื้อหรือผู้ขายอาจจะต้องประสบปัญหาความผันผวนของค่าเงินบาท ซึ่งสามารถเคลื่อนไหวขึ้นลง ดังนั้นบริษัทหรือกิจการจึงป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนไว้ เพื่อความแน่นอนให้แก่รายได้หรือต้นทุน การขายสินค้าอื่นและบริการในรูปเงินบาทค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะอัตราแลกเปลี่ยนมีกี่ประเภทคะ
อัตราแลกเปลี่ยนมี สี่ ประเภทค่ะ ก็คือ หนึ่ง อัตราขายหรือ Hard Trade หรือ Off Rate หมายถึงอัตราที่ผู้ประกอบการรับแลกเปลี่ยนเงินใช้ขายตราต่างประเทศให้แก่ผู้ซื้อหรือลูกค้าตัวอย่างค่ะ สอง อัตราซื้อหมายถึงอัตราที่ผู้ประกอบการแลกเปลี่ยนเงินใช้หรือรับซื้อเงินตราต่างประเทศจากผู้ขายหรือลูกค้านั่นเองค่ะ
ค่ะและอีกสองประเภทนะคะก็คืออัตราแลกเปลี่ยนทันทีหรือ spot rate ค่ะคืออัตราแลกเปลี่ยนที่ทำที่กำหนดไว้สำหรับการซื้อขายบริการต่างประเทศที่มีการส่งมอบเงินตราต่างประเทศทันทีหรือว่าเอ่อภายในสองวันที่ทำการค่ะ ต่อไปนะคะก็คืออัตราแลกเปลี่ยนล่วงหน้าคืออัตราแลกเปลี่ยนที่ตกลงซื้อขายเงินตราในวันนี้เพื่อส่งมอบเงินตราต่างประเทศในวันข้างหน้า เวลาที่ภายในเวลากำหนดอย่างเช่นสามสิบวันหรือหกสิบวันค่ะนับจากวันที่ตกลงกันแต่ว่าไม่ไม่เกินหนึ่งปีค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับตกลงเอ่อสิทธิ์ที่จะซื้อขายเงินตราต่างประเทศนะคะคือสิทธิที่จะซื้อหรือขายเงินตราต่างประเทศกับธนาคารณวันที่กำหนดเอ่อณวันที่กำหนดตามสกุลเงินจำนวนเงินและอัตราแลกเปลี่ยนที่กำหนดไว้ในสัญญาออปชั่นค่ะจะแบ่งออกเป็นสองชนิดนะคะก็จะมี put put option ก็คือสำหรับผู้ที่ส่งออกสัญญาที่ให้สิทธิ์แก่ผู้ถือในการขายเงินตราต่างประเทศค่ะและอีกตัวนึงก็คือ call option นะคะ ก็คือสำหรับผู้ที่นำเข้าสัญญาที่ให้สิทธิ์แก่ผู้ถือในการซื้อเงินตราต่างประเทศค่ะ
ค่ะก็คือนิติบุคคลที่ได้รับอนุญาตให้ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับปัจจัยชำระเงินต่างประเทศตามพระราชบัญญัติควบคุมการแลกเปลี่ยนเงิน พศ สองสี่แปดห้า ซึ่งมี ห้า ประเภทค่ะ หนึ่ง นิติบุคคลที่ได้รับอนุญาต สอง บุคคลรับอนุญาต สาม ตัวแทนโอนเงินระหว่างประเทศ สี่ บริษัทรับอนุญาต และ ห้า ศูนย์บริหารเงินค่ะ
ค่ะก็อยากทราบว่าบุคคลรับอนุญาตนะคะคืออะไรเหรอคะ
ค่ะบุคคลรับอนุญาตก็คือ เป็นผู้ที่ได้รับอนุญาตจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้ประกอบธุรกิจการซื้อและขายธนบัตรต่างประเทศ และรับซื้อเช็คเดินทางจากลูกค้าในการประกอบธุรกิจให้บุคคลรับอนุญาตค่ะ
อ๋อค่ะแล้วก็ตัวแทนโอนเงินระหว่างประเทศล่ะคะคืออะไรเหรอคะ
ค่ะตัวแทนโอนเงินระหว่างประเทศนะคะ เป็นบุคคลที่ได้รับอนุญาตให้ประกอบธุรกิจเป็นตัวแทนโอนเงินระหว่างประเทศ โดยการรับโอนเงินตราต่างประเทศจากบุคคลในประเทศ เพื่อจ่ายเงินบาทให้ผู้รับในประเทศค่ะ
ค่ะแล้วนี้นะคะรายการก็ต้องขอขอบคุณนะคะผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะค่ะและรายการของเรานะคะก็จบลงนะคะขอถ้าเกิดท่านท่านคนใดนะคะสนใจที่จะมาชมนะคะก็สามารถชมได้ทุกๆวันอาทิตย์นะคะแต่เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองนะคะค่ะสำหรับวันนี้ค่ะรายการของเราก็จบลงแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't about the uh, cha-ching, cha-ching. Ain't about the yeah, ba-bling, ba-bling. Wanna make the world dance. Forget about the price tag. Okay.